นิ้วโป้งมาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน นิ้วกะนิ้วชี้มาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน นิ้วกลางมาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน นิ้วนางมาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน นิ้วก้อยมาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน นิ้วทั้งห้ามาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน นิ้วโป้ง นิ้วโป้งอยู่ไหน นิ้วโป้งอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนลา สวัสดี นิ้วชี้อยู่ไหน นิ้วชี้อยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนลา สวัสดี นิ้วกลางอยู่ไหน นิ้วกลางอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนลา สวัสดี นิ้วนางอยู่ไหน นิ้วนางอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนลา สวัสดี นิ้วก้อยอยู่ไหน นิ้วก้อยอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนลา สวัสดี นิ้วทั้งห้าอยู่ไหน นิ้วทั้งห้าอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนลา สวัสดี